ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม กรณีนี้หากอายุยังไม่ถึง ห้าสิบห้า ปี เราสามารถขอคืนเงินสมทบประกันสังคมได้ไหมคะนะครับ ต้องการเงินไปใช้ก่อนอ่ะเดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเงินกรณีชราภาพของประกันสังคมนะครับ ถูกออกแบบมานะครับ ให้ได้รับเงินตัวนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของบำเหน็จหรือบำนาญเนี่ยนะครับ ให้ได้รับเมื่อแก่ชราหรือเมื่อถึงวัยนะครับ ที่เกษียณ ซึ่งเขาตั้งอายุเอาไว้คือ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ นี่คือเงื่อนไขที่อยู่ในทั้งบำเหน็จและบำนาญนะครับ ก็คือมีอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ ฉะนั้นนะครับ ถ้าอายุไม่ถึงเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอ่อขอคืนมาได้นะครับ ไม่สามารถที่จะขอคืนมาได้ด้วยประการทั้งปวง แต่มันก็จะมีในส่วนของ สามขอนะครับ สามขอ มีอะไรบ้างล่ะนะครับ สามขอ คือขอเลือก ขอคืน ขอกู้นะครับ ขอเลือกคือให้ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน สามารถจะเลือกเป็นบำเหน็จนะครับ แทนเป็นบำเหน็จหรือเป็นบำนาญได้นะครับ แต่เดิมเนี่ยถ้าคุณจ่ายมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเป๊ะ หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปเนี่ย คุณจะได้รับบำนาญทันทีนะครับ ซึ่งเลือกไม่ได้นะฮะ เลือกไม่ได้ ถ้าจ่ายน้อยกว่านั้นนะครับ ก็รับบำเหน็จนะครับ คราวนี้เขาก็จะปรับนะ ตัวนี้เขาก็จะปรับให้ทุกๆคนที่ได้สิทธิ์บำนาญแล้วเนี่ยนะครับ สามารถเลือกได้ว่าอยากได้บำเหน็จหรือบำนาญ การเลือกได้เนี่ยมันหมายความว่าเขาจะได้รับเงินก้อนหรือได้รับรายเดือนตลอดชีวิตนะ เลือกแบบนั้นนะครับ บางคนมีเหตุอยากรับเงินก้อนไปเลยนะครับ ทีเดียว แล้วก็ไปใช้ทำนู่นทำนี่นะครับ สอง สิทธิประโยชน์นะครับ ไอในสามขอคือขอคืนนะ ขอที่สองคือขอคืน คือในกรณีเกิดพิบัติภัยหรืออันส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตน หรือผู้ซึ่งมีเงินสมทบกรณีชราภาพ สามารถขอรับเงินชราภาพบางส่วนออกมาใช้ได้นะครับ ซึ่งไอ้ขอคืนเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปขอได้นะครับ มันต้องมีเหตุให้พึงที่สามารถที่จะขอได้ อย่างเช่นเหตุภัยพิบัตินะครับ ซึ่งส่งผลกระทบอย่างยิ่ง อย่างเช่น ถ้าเราพูดกันก็คือในช่วงโควิดที่ระบาดหนักๆนะครับ จนส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจนะครับ โดยรวม ทั้งในเรื่องของการจ้างงานตกงานนะครับ อะไรต่างๆ อันนั้นก็อาจจะเหมามองเป็นเรื่องของภัยพิบัติก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ประกาศนะ เพราะว่ามันเป็นมันต้องระบุว่าอันนี้เป็นภัยพิบัติจริงๆ มันต้องมีคนมาประเมิน นะครับ จึงจะขอคืนบางส่วนนะครับ ไม่ได้ขอคืนทั้งหมดนะ กับสามในส่วนของการขอกู้ในกรณีที่เรานะครับ อาจจะไม่มีเครดิต นะครับ อาจจะเงินเดือนน้อยนะครับ หรือเพิ่งเข้ามาเนี่ย การนำเอาเงินชราภาพของเราไปเป็นหลักประกันกับสถาบันทางการเงินนะครับ ที่ตกลงกับสำนักงานประกันสังคมเพื่อขอกู้มาโดยใช้หลักประกันเงินบำนาญของเรานี่แหละนะครับ คือเป็นประกันได้ ถ้าเกิดคุณหนีหายเนี่ยเขาก็จะยึดไอ้ตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งสามข้อเนี้ยนะครับ อยู่ในส่วนของ ขั้นตอนคณะรัฐมนตรีนะครับ ประชุมยืนยันร่างและเสนอเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อไปตามขั้นตอน ซึ่งอาจจะต้องรอสภาหน้านะครับ รอ สภา ใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้แหละนะครับ อีกสองอาทิตย์เองนะครับ ผมอัดคลิปหนึ่ง พฤษภาคมหกหกนะ อีกสองอาทิตย์ก็ประมาณสิบสี่นะ สิบสี่ พฤษภาก็จะเลือกตั้งแล้วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ อย่าเพราะว่าสามขอเนี่ยมันยังไม่อนุมัติอะไรเลยนะครับ มันแค่อยู่ในขั้นตอนของ ขั้นตอนเกือบสุดท้ายแล้วล่ะ ของการยืนยันร่างและเสนอเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ในส่วนของบำนาญประกันสังคมบำเหน็จหรือบำนาญก็ตามทีนะครับ เงินในกรณีชราภาพเนี่ยมันถูกออกแบบมานะครับ ให้ ดูแลคนในยามเกษียณนะครับ ก็คืออายุเยอะแล้วอะนะ เพราะนั้นถ้าเราอายุยังน้อยเนี่ยเขาไม่สามารถเบิกมันมาได้หรอกนะครับ ถ้ามันไม่ไม่มีเงื่อนไขอื่นๆที่ประกอบกันนะครับ มันอยู่ๆจะมาเบิกใช้งานเนี่ย เบิกก่อนเนี่ย ไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้ต้องรอให้อายุเท่านั้น ซึ่งผมมองว่า เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ คือให้มองอย่างนี้ บางทีเราอยู่ณปัจจุบันเนี่ยอายุยังน้อยเนี่ย แล้วมันมีเหตุ มันมีเหตุให้ต้องใช้เงิน ผมเข้าใจดีนะครับ มีเหตุให้ต้องใช้เงิน แต่ให้มองอย่างนี้ว่า ณ ปัจจุบันเรายังมีแรงพอที่จะหาเงินจากช่องทางอื่นๆนะครับ อาจจะทำงาน นะครับ ทำงาน ทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วก็หารายได้มาเพิ่ม แต่ถ้าเรา ใช้เงินตัวนี้ไปแล้วเนี่ย แล้วตอนแก่ชราหรือตอนเกษียณ มันไม่มีอะไรรองรับเลยนะครับ พอไม่มีอะไรรองรับเนี่ย ถึงวันนั้นน่ะ คุณคิดว่าลำบากไหมล่ะ คุณจะหาเงินในตอนอายุ ห้าสิบห้า เทียบกับหาเงินในตอนอายุ สามสิบ สามสิบห้า หรือในวัย วัยที่มีกำลังมีแรง ต่างกันนะครับ การหาเงินในวัย ห้าสิบห้า ยากลำบากกว่าในวัยที่ยังมีพลังอยู่นะครับ หนึ่งเลย หลายคนหลายบริษัทเนี่ยไม่รับคนอายุ เยอะ นะครับ ไม่รับคนอายุเยอะ เพราะอายุเยอะหนึ่ง เรี่ยวแรงน้อย เรี่ยวแรงกระฉับกระเฉงไหม ไม่ไม่ เรี่ยวแรงไม่กระฉับกระเฉงเลย เพราะนั้น เขาจึงไม่รับคนอายุเยอะ หางานยากกว่า หาเงินยากกว่า เพราะนั้นอย่างน้อยแก่ไปปุ๊บเรามีอะไร รับรองอะนะครับ มีเงินรับรอง มีส่วนของบำนาญรับรองนะครับ แล้วถ้าอายุเยอะอีกนะ หกสิบ ก็ไปรับผู้สูงอายุอีกต่อหนึ่งนะครับ คุณก็ได้บำนาญบำนาญหรือหรือจะเป็นบำเหน็จก็ได้เงินก้อนแล้วแต่ที่ส่งมานะครับ คุณก็ได้เงินกรณีชราภาพของประกันสังคมนี่แหละ ในการ support ดูแลคุณนะครับ แล้วคุณก็ได้จากทางอื่นนะ เพราะนั้น ห้าสิบห้า เนี่ยเป็นอายุที่เหมาะสมแล้วนะครับ เบิกไม่ได้เนี่ยแหละดีแล้ว นะครับ ไปรอตอนอายุ ห้าสิบห้า แล้วค่อยรับเงินพวกนี้ ให้มองว่าเงินพวกนี้ถูกหักแล้วเนี่ย อย่าไปเสียดายมัน ให้มันถูกหักแล้วก็ถูกหักเลย นะครับ ถูกหักก่อน ก่อนจะจ่ายเงินเดือนเราอะ ให้หักแล้วหักเลยนะครับ อย่าไปเสียดายมัน ปล่อยมันไป ถือว่ามันเป็นเงินที่จะดูแลเราในตอนบั้นปลายแล้วกันนะครับ ในตอนอายุ ห้าสิบห้า แล้วค่อยไปขอ นะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไปนะ ฝากกันไว้นะครับ